โอ้ยมีเรื่องต้องคิดอีกแล้ว คิดยังไงก็คิดไม่ออก
นอนคิดดิ้นคิดกระโดดคิดเต้นคิดก็คิดไม่ออก
ช่วยผมหน่อยครับ มันจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจอาหารทั่วโลก มันมีหลายแง่หลายมุมมาก และคอมเมนต์มาข้างล่าง เพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก ระดับเจ้าสัว ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ แต่ผมคิดไม่ออกจริงๆ ช่วยตอบคำถามผมตอนท้ายคลิปนี้ ให้สติปัญญากับผม เพื่อที่จะนำคำตอบเหล่านี้ ไปวิเคราะห์ไปทำวิจัยถึงข้อดีและข้อเสีย ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับ นี่คืออะไรอะไร คงไม่ต้องบอกครับทุกคนคงรู้ แต่สิ่งที่คุณไม่รู้คือทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดจากการฆ่า ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์ก้าวล้ำไปขนาดที่ว่าเราสามารถผลิตเนื้อสัตว์ทุกชนิดด้วยสเต็มเซลล์เพียง1เซลล์เท่านั้น วิธีการก็ง่ายแสนง่าย ดูดสเต็มเซลล์ออกมาจากสัตว์ที่คุณต้องการ แล้วผสมสารอาหารเข้าไปในการเพาะเลี้ยงมันในห้องแลบแล้วผู้มันก็ออกมาเป็นเนื้อประเภทนั้นเลย ไม่ต้องฆ่าสัตว์ มันมีรสกลิ่นสีที่เหมือนกับของจริงเป๊ะ สิ่งที่น่าตกใจ ซึ่งผมก็ยังคิดไม่ได้ว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสีย จากการดูดสเต็มเซลล์ที่มีอยู่หลายล้านเซลล์ในสัตว์ตัวนั้นๆ แล้วเอามาเพาะในห้องแลบวิทยาศาสตร์สามารถที่จะผลิตอาหารให้กับคนเป็นพันล้านคน โดยใช้สเต็มเซลล์จากสัตว์เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น ธุรกิจโรงฆ่าสัตว์ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ มีแนวโน้มที่จะเจ๊งทั้งนั้น ก็เลยคิดไม่ออกว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียกันแน่ ที่สำคัญคือการผลิตเนื้อสัตว์จากแลบมันสะอาดกว่าการฆ่าสัตว์เพื่อบริโภค โลกนี้มีร้านอาหารที่ขายไก่ที่ผลิตออกมาจากแลบมันเกิดขึ้นแล้วในหลาย ๆ ประเทศ และประเทศเหล่านั้นกำลังทำให้สิ่งนี้เป็น commercial ไม่ใช่ระดับจังหวัดแต่เป็นระดับโลก และนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ธุรกิจวีแกนกำลังเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัด แล้วถ้าวันนั้นมาถึงจริง คุณคิดว่าโลกของเราจะเป็นโลกที่แฟร์ขึ้นระหว่างมนุษย์และสัตว์หรือไม่ สรุปแล้วมันเป็นเนื้อสัตว์ที่เกิดขึ้นจากการไม่ฆ่าสัตว์ เกิดขึ้นจากเซลล์ของสัตว์ ไม่มีการทรมานสัตว์ ไม่ก่อสภาวะโลกร้อน ไม่สุ่มเสี่ยงกับการสูญเสียพันธุ์สัตว์ และที่สำคัญมันดีต่อสุขภาพด้วย ท้ายนี้ผมมี 2 คำถาม ข้อ 1 วิธีการแบบนี้เราจะถือว่าคนทานมังสวิรัติหรือทานเจ หรือเป็นวีแกนสามารถทานได้หรือไม่ และข้อ 2 หากคุณเป็นคนที่ทานอาหารที่มีเนื้อสัตว์เป็นปกติ คุณอยากจะเปลี่ยนมาทานอาหารที่ผลิตจากเซลล์ของสัตว์ โดยไม่ฆ่าสัตว์หรือไม่ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์ด้วยตัวผมเองนะครับ And that's 1 minute with Ram. See you next time.